จะไปส่งแล้วครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลยสวัสดีพี่อ้วนด้วยนะครับ คันนี้ทำอะไรเพิ่มบ้างพี่เจมส์ cam
อันนี้ครับมี cam 475
475 เป็น
ของ SNS ครับ
นี่เป็น S&S นะครับ
ครับผม ถ้าทำจากร้าน ข้างนอกมา
ทำพนมานี้เราให้มาจูนให้ใช่ไหมพี่
แล้วก็ ใช่ครับ วันนี้ก็จูนไป
ให้มาจูนไล่ให้หน่อย เห็นวนตั้งแต่เช้าพี่คันนี้เรียบร้อยจบ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย
ฟังเสียงฮะ475 ของ S&S ท่อกองกล่อง stage 1ก็ตามทั่วๆไป
ใช่
อันนี้จูนกล่องอะไรพี่
จูนกล่อง Screaming ครับ
กล่อง Screaming กล่องส้มนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห ดูเสียงกันก่อน เดินหอบไปเลย ถ่ายกันบนรถเลย เดินหอบเดินหอบเสียง ลั่น คือรอบมันจะมาเร็วขึ้นใช่ไหมพี่
ขึ้นรอบเร็วขึ้น cam 475เนี่ยจัดอยู่ในประเภทของ cam torque
เหมือนเน้นต้นนะพี่
ใช่ cam torque เนี่ยเราจะได้ เราจะรู้สึกก็อยู่ที่ประมาณ2,000 ถึง 4,000 รอบ
2,000 ถึง 4,000 รอบที่จะเห็นผลชัดว่ามันมาเร็วขึ้น
ใช่ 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 ลองดูได้เลย แล้วก็จะมีประเภทก็คือ cam power cam power เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 รอบถึง 6,000 รอบ
สามอ๋อ
อืม
ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนก็เลือกให้ถูกการใช้งาน
ใช่ ใช่
อย่างเช่นรถลุงอับบาฮัมคันแดงที่บอกใส่ cam ตัวโหดๆมาแต่วิ่งไม่ได้เพราะว่าเขาขี่ช้า
ใช่
ก็คือต้องเลือก cam ให้มันตรงกับการใช้งานว่าเราอยากใช้แบบไหน แต่คันนี้ก็เน้นแต่ส่วนมากก็ใช้แต่
ต้อง
475นะพี่เนาะสำหรับ
ตอนเนี้ย475 ติดกระแส stage 2 เขาเรียก stage 2เพราะว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยน cam ละ
มีเปลี่ยน
เออ
cam มาอยู่ในนี้นะ
ใช่ cam อยู่ในนี้ครับ
ใช่เปลี่ยน cam แล้วแต่จริงแล้ว stage 2มันต้องมี push rod ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ ตัวเนี้ยน่าจะเปลี่ยน pushrod ด้วยถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อเปลี่ยน push rod ด้วย
น่าจะเป็น pushrod แบบตั้งได้ หรือถ้าเป็นบางเคสที่ไม่อยากเปลี่ยน pushrod เนี่ย ก็ อาจจะต้องแกะหัวข้างบนออกมา
แกะหัวข้างบน
ใช่แกะหัวข้างบนออกมา มันก็จะเสียเวลาเพิ่มขึ้นหน่อย แต่ว่ามันก็ใช้ได้ แต่สำหรับคนที่อยากได้เร็วหน่อยเนี่ย ก็ แนะนำซื้อ pushrod ตั้งได้ชุดหนึ่ง แล้วก็ตัด pushrod เดิมทิ้ง จะประหยัดเวลาการทำมาก
อ๋อแต่ถ้าถามเป็น
ใช่
step จริงๆก็จริงๆแล้วก็เปลี่ยนแค่ cam ตัวเดียวมันก็วิ่งได้ใช่ไหมพี่เพราะว่าเราทำ
ใช่
stage 1ท่อกองกล่องมาแล้วก็มาใส่ cam เพิ่ม
ใช่
ก็ขี่สนุกขึ้น
ใช่จริงๆจริง
ใช่ งบประมาณเท่าไหร่พี่หมื่นต้นๆป่ะ
งบประมาณรวมค่าแรงไม่เกิน
15,000
ค่าแรงค่าของไม่เกิน25,000ไม่เกิน
ไม่เกิน25,000 อันนี้รวมไอ้
ใช่พร้อมจูน
push rod ได้ไหมพี่
ไม่รวม
ไม่รวมไอ้คือว่า cam อย่างเดียว
ไม่รวมใช่แค่อย่างเดียว
ตีไปงบ20,000
อะไรประมาณนั้นพร้อมจูนพร้อมจูน
จบไปเลย โอเคอ๋อรวมค่าจูนด้วย
แล้วก็ จะบอกว่าตัวมิวอกกี้เนี่ย เปลี่ยน cam แค่ตัวเดียวเนี่ย รู้เรื่อง
สนุกขึ้นแน่นอน
สนุกขึ้น
เพราะตอนนี้กระแสก็เริ่มคนเริ่มเปลี่ยนเยอะขึ้นแล้วนะพี่เนาะ
ใช่
ไงขอ
คนรู้จัก stage one เยอะแล้ว
อันนี้เริ่มมา stage 2แล้ว
เริ่มมา stage
จัดไปขอบคุณพี่เจมากผมวันนี้เจอ cam 475สวัสดีครับพี่ ครับผม